สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studio คลิปนี้พี่ออมจะมา React ตัวอย่าง อกาธา All Along ค่ะ ทุกคนต้องมีเพลงค่ะ เราจะร้อง Agatha All Along ไม่ได้แล้ว เราต้องดาวดาวกันทุกคน ดาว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 เรามองดาวดาวเซิงเซิงแล้วก็จะไม่กระตุกนะคะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น Mid Season Trailer ขอบคุณหัวใจค่ะ มันจะต้องมีถึงตอนจบหรือเปล่า มีอะไรเด็ดเด็ดดวงดวงมาอีก เพราะว่าตอนล่าสุดนะคะ ตอนที่5เราได้เห็นน้องบิลลี่ค่ะ เขาบอกว่าเกนี่เหมือนแม่ไม่มีผิดป้าม่วงบอกแกเหมือนแม่ไม่มีผิด พอมาจี้จุดปมแม่ปั๊บเนี่ย บิลลี่ก็มองลงเลยค่ะ มองลง เรามาดูว่าจะมีอะไรเด็ดกว่านี้อีกไหม เพราะว่าตอนบิลลี่ออกมาฉันก็เยี่ยวแตก อึงถึงเสียว ใส่สตาร์บอกทุกคนใส่แพมเพิร์สค่ะ เพิ่งกินข้าวไปแต่หิวอีกไหมความว่าไงคะแปลว่าไม่อิ่มไงแมท delay แชทเหรอแชท delay เยอะเหรอ โอเค ไม่เป็นไร ฉันพูดคนเดียวได้ ฉันบ้า เรามาดูกันค่ะ เราไม่พูดพร่ำทำเพลง ขอบคุณคุณอิคาลิสนะคะ ที่ส่งอะไรมาดุกดิกมา มีคนเดาเดามาแล้ว มีหัวโปกเดาเดามาแล้วชายแท้เล็บเจลพร้อมหรือยัง 3 2 1 let's go
What does Billy Maximoff want at the end of the road?
อยากได้อะไร
Power doesn't interest me.
ไม่อยากได้พลังเหรอ คะ
I want something else, something more.
อยากได้มาก
Two harbingers of doom?
นี่ไงครับ เอาอันใหม่สิ
The only danger to us in this trial is Agatha Harkness.
I do not trust you.
You're so much like your mother.
เห็นไหมเธอมีลูน ว้ายมีมัมด้วย
Get ready for fireworks! Get ready for spectacle!
Spectacle กระเทยค่ะกระเทยพร้อมไหม
All roads lead to me. Admit it. You prefer me.
Horizontal? In a grave?
This can end right here, right now.
Will Agatha Harkness finally meet her end?
Agatha All Along.
ตายไหม
First 5 episodes now streaming only on Disney Plus.
ป้า ม่วงจะตายไหม เธอใครนั่งอยู่บนหลังคาบอกดิฉันมาสิคะ
Along.
เดาเดาว่าพ่อพอว่าแม่ไม่ได้ เสียงร้องเสียงป้าฮาร์ดเหรอคะ เด็กสมัยนี้งงแน่เลยครับแล้วงงเดาเดาไม่งงเด้อถ้าเลี้ยงถ้ากระเทยเลี้ยงไม่งง พ่อแม่เจ้าของร่างครับอ๋อบิลลี่สิงลูกคนอื่นโอเค กดหัวใจปวดนิ้วแล้ว กดอีกค่ะกดอีกเธอแชทมัน delay คอมเมนต์หน่อยคิดยังไงกับตัวอย่างนี้ตรงไหนเธอช็อกอะไรกันมันเอาอันเก่าๆมาปนด้วยนะ มีภาพอะไรใหม่เหรอ แต่เขาหินมาว่าจะตายเหมือนกันนะที่เขาบอกว่าจะจบยังไงเนี่ยเดี๋ยวกันดูนี่นี่ Will Agatha Harkness finally meet her end จะจบไหมเธอมันน้องเขาไม่ใช่น้อง ปะม่วงหงายเงิบแล้วปะม่วงหงายเงิบเธอว่าตายไหมแล้วแคทเธอรีนฮานบอกว่า จะไม่มีซีซั่น2มันแปลว่าอะไรคะ ห่วงป้าลิเลียอ๋อลีโอเหรอลีโอนั่งอยู่เหรอ จะไปนั่งทำไม เป็นไก่เหรอไม่ใช่ แรงมากหรือนอนลีโอเอานั่นนั่นนั่น เธอมี evil laughter ด้วยนะอย่าตกอย่าตก วายเธอ อีบิลลี่เหรออีบิลลี่มัน น่าเกลียด น่าเกลียดที่สุด แล้วดูเจ๊เจนดูเจ๊เจนเจ๊เจนเป็นในนี่ เป็นบ้านในนี่เว้ยม้าน้ำ House of the Dragon หรือเปล่าเขาคอสเพลย์ค่ะ House of the Dragon นะ ตลกอ่ะแล้วดูนี่เป็นอะไรคะกลินดาใช่ไหม แอบเห็นมาเลฟิเซนต์เธอดูสิดูเบลลี่แล้วก็มีแม่มดเขียวด้วยใครเล่นใครแต่งเป็นแม่มดเขียวอากาธาใช่ไหม ให้มีเรื่องใหม่ไปเลยเหรอคะ ก็ได้ ยังไงก็ได้ยอมมันสนุกไง ลีโอน่าจะเป็นใน comic ครับเป็นอะไรเป็นเดทเหรอ แล้วเธอบิลลี่ต้องการอะไรเขาบอกต้องการ Harbinger of Doom แปลว่าอะไร จะเอาอะไรเกี่ยวกับด็อกเตอร์ดูมไหมหรือจะเอา Darkhold เธอ All road lead to me Down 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 มีตัวอย่างมาใหม่เหรอครับใช่ค่ะ ใช่ค่ะไว้เธอเรายังไม่เห็นฉากกระจกแตกเลยนะเราจะเห็นฉากกระจกแตกด้วยนะ อันนี้ต้องเป็น flashback นะคะ ย้อนไปตอนโดนจ้วง เธอใครอยู่ในนี้บ้าง ดูจากชุดแล้ว Maleficent เหรอ สี่คนที่เหลือ ขวามือทาร์แกเรียนแน่นอนฉันบอกแล้วไงบ้านหมาน้ำไง อันนี้อันเก่ามันเอาอันเก่ามาปนด้วยไง โถพวกเธอมาบิ้วฉันฉันก็นึกว่าแม่จะมาฉันไม่เห็นแม่เลย งอนทำไมแม่ไม่มา admit it เขากรี๊ดกัน นี่ค่ะไว้ฉากนี้เหมือนทไวไลท์ฉากแต่งงานกันเลยเธอ ไม่อยากให้ใครขิดแล้วเหรอเธอว่าใครจะขิด เธอฉันอยากดูตอนนี้น่าจะเลิศ แต่ฉันว่าไอ้เซเว่นเธอว่าเซเว่นซาเลมเนี่ย ใช่ final boss เหรอ ฉันว่าเป็นตัวประกอบเพราะว่ามันน่าจะไปขยี้เนี่ย ขยี้สุดหล่อ ขยี้มาเลฟเฟเซนต์ของเรา อันนี้คือที่มาสิงเขาใช่ไหม ไหนดูซิ
Like your mother.
นี่เธอเห็น rune ไหม rune ในเวสวิวเนี่ย ต้องย้อนเธอถ้ามันย้อนมันจะตัดมาได้ไหม ที่คนคอมเมนต์บอกว่ามีย้อนเวลาใช่พูดถึงอันนี้ไหมคะหรือว่ามีอันอื่นที่พี่มองไม่เห็น ไม่เห็นทรายอะไรเลยจากแม่ดาอันนี้ไง ที่นางทำรูนปิดไว้ไม่ให้แบบว่าใช้พลังอ่ะ จะมีใครรอดไหมยกเว้นเจนเหรอ อากาธาโดนยิงเวทใส่จากหลายยุคดูแต่ละชุดไม่เหมือนกันเหรอคะ เราว่ามันดูดเยอะไง เขาไฮเพกซ์แดงแม่ดาหรือเปล่าคะเป็นไปได้ แต่คือฉันกลัวเหมือนคราวที่แล้วไงเอามาตัดศพเดี๋ยวก็คว่ำหน้าเดี๋ยวกูพลิกหน้าแต่ไม่ให้มึงเห็นเดี๋ยวเห็นนิ้วตีนเดี๋ยวเห็นปลายผมคือแบบว่ายั่วกูมากโกรธ last boss ไม่ลีโอ ก็เมมฟิโตคุณแจ๊บเราจะไม่จบเมมฟิโต ผมว่าตัวประกอบนะครับ จะย้อนมา หรือจะเห็นใครเธอว่าจะเห็นนี่ไหม ไว้เธอฉันคิดถึงดาซี่เหมือนกันนะดาซี่กับชื่ออะไรนะวูเหรอ Agent วู มาล่ากาท่าจริงๆเหรอมาแต่ละทีตีแต่ตีนนะคะเอ้ยทีนนะคะ มันย้อนนะแม่คงไม่ได้เห็นปัจจุบันใช่ไหม ไม่เป็นไร Get ready to firework นี่ไงเธอมันมีฉากออกมาแล้วเดี๋ยวต้องมีใครดึงออกมา แล้วก็อากาธาก็โกรธ แบบตัวเปื้อนๆยังไง เขาก็ต้องแบบว่าออกมาจากดินที่โดนธรณีสูบไปคราวที่แล้ว
I do not trust you.
You're so much like your mother.
ไว้เธอฉัน ฟังอย่างนี้แล้วฉันอยากดูซาวแท็กเลย แต่ว่าตอนเปิดดูแล้วขี้เกียจเปลี่ยนไงมันเป็นภาคไทยอยู่ก็เลยดูภาคไทย ถ้าตอนไหนมันมีเพลงอีกอะเธอต้อง message มาบอกฉันนะฉันจะได้ปรับให้เป็นภาษาอังกฤษเพราะดูแบบฉันไม่ได้เขาทำไม่ดีนะแต่มันไม่คุ้นหูไงคือสไตล์เราอะชอบส่วนตัวพี่ออมชอบ ถ้ามีเพลงอะไรมาด้วยอะพี่ออมชอบให้ฟังเสียงแบบนักแสดงจริงๆต่อให้เขาจะร้องไม่เพราะก็เถอะคือมันจะได้อารมณ์มากกว่านะคะแต่บางครั้งพี่ออมก็ชอบดูภาคไทยเพราะบางครั้งมันก็ภาคมันไง มันภาคอะไรที่มันเข้าปากแบบปรุงแต่งให้มันเข้าของไทยมันก็สนุกเพราะฉะนั้นถ้ามีเพลงเธอ message มาบอกฉันก่อน ผมยังไม่ได้ดูตัวอย่างใหม่เลยเหรอ วิญญาณบิลลี่เข้าร่างตอนปิดเฮกอ๋อ ไหนดูซิ แล้วอีกคนหนึ่งหายไปไหนอะไม่ไปผุดไปเกิดเหรอ รอดมาคนเดียวไหนดูซิ อันนี้คือบิลลี่แต่มันใช้ชื่อบิลลี่เลยนะ
Feels like there's a story there.
เรื่องอะไร
Get ready for fireworks!
อันนี้เราก็ยังไม่เห็นนะฉากระเบิดอะ ฉากระเบิด I am number 4 นะคะเดินออกมาจากบ้านอลิสไม่เหี่ยวแล้ว เธอมันเป็นภาพเก่าหรือเปล่าคุณธนวัฒน์บอกหน่อยฉันสมองเสื่อม แต่เขาล่อเราจริงๆนะเปิดตัวอย่างก็ถามเลยบิลลี่ต้องการอะไรตอนสุดทาง แม้รู้ว่าคือล่อก็ล่อซื้อแล้วเหลือเกินนะคะไม่ไงแล้วมันก็บอกด้วยว่าคือแบบตอนล่อซื้อตอนแรกใช่ไหมยั่วบิลลี่ต้องการอะไรแล้วตอนสุดท้ายอ่ะก็บอกว่าอากาธาจะตายไหมคืออยากให้แม่มาปิดงานไงเก็บงาน วันหน้าต้องมาแล้วในสำคัญในอเวนเจอร์56คุณแจ๊บพี่อมก็อยากจะเชื่อแบบนั้นนะคือถ้าพี่อมคิดว่า ถ้าเขาฉลาดเขาควรจะดึงมาก่อนตลาดจะวายมันจะวายแล้วเข้าใจใช่ไหมคือแบบตอนนี้มันมาเป็นวูบวูบ ตอนThe Marvels ก็หน้าแห้งนิดนึงพอ Deadpool ก็ซูซ่าขึ้นมาใช่ไหมแต่พอมันไม่มีมันก็แบบเฉาๆเดี๋ยวเราก็จะมีกัปตันอเมริกา4นะคะ Brave New World ก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบว่าเป็น political thriller นิดนึงมันก็ ไม่ค่อยดูหวือหวามากอะไรอย่างเงี้ย ก็ ควรจะ build Avenger นะเอาจริงๆ ไหนๆจะเอาป่าดาวมาแล้วนะคะว้ายป่าดาวดาวดาวเดอะโหลดหรือเปล่า น้องสปีดไปสิงลาบนเนอะ แต่คนเขาพูดถึงจริงๆนะว่าจะมี Vision Quest ว่ะแต่ฉันก็รู้สึกว่า Vision Quest จะทำทำไมแต่ก็คงมีคนอยากดูมั้งเหมือนคนที่ถามว่า อากาธาเนี่ยทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็คงมีเขาคงมีคนดูอยู่นะคะ เป็นไปได้ไหมที่วิแคนอยากคืนชีพให้ครอบครัวทีนแทนวานด้าเหรอ อ๋อ เออ ก็ดีนะ คุณมิสเตอร์นิวเอจ ก็เป็นการเสียสละนะคะ นอนที่พื้นกระดาษใบที่นอนทับเป็น เปิดเพลงคาถาแม่ทำให้วิญญาณมาสิงเหรอโอ้โห คุณชาคิด ไหนฟังเพลงสิ เธอหูดีมาก ฉันหูไม่ดี <laughs> ล้อเล่น
Your mother. Your mother.
เขามีซูมตรง
So much like your mother.
วิทยุไหมล่ะ I don't see it yet.
Feels like there's a story there.
แม่จะดูเวนอมไหมเวนอมเงียบมากเลย อ่ะเดี๋ยวเราดูกันอีกรอบนะคะดิสนีย์บอกไม่ได้พากย์ไทยก็บอกอยากได้พากย์ไทยพอมีพากย์ไทยอยากได้ต้นฉบับ ฉันก็ชอบเปลี่ยนอารมณ์บ้างอ่ะดูรอบสุดท้ายนะคะ ก่อนจะไปกัน ก่อนจะแจ๊ะ ขอบคุณหลายๆคนมากนะที่ส่งmessage มาบอกว่าพี่ออมดูตัวอย่างไหมเธอมันทำให้ฉัน hype 3 2 1 one more time 3 4
Does Billy Maximoff want at the end of the road?
แม่
Power doesn't interest me. I want something else, something more.
Two harbingers of doom?
เธอมันต้องเข้าไปย้อนอดีตอะไรสักอย่าง เพราะมันเป็นห้องทดลอง
The only danger to us in this trial is Agatha Harkness. I do not trust you. You're so much like your mother. Feels like there's a story there. Get ready for fireworks!
ดนตรีแม่ง hype มาก
Get ready for spectacle!
In the end, all roads lead to me.
ฉาก final คือฉากไอ้แบบ หน้าเละอะ ฉากเมื่อกี้จับขึงอะ
Admit it. You prefer me.
Horizontal? In a grave?
แต่มันต้องแปลงร่างเป็นแบบใส่ชุดด้วยนะ
This can end right here, right now.
กำลังพยายามระลึกฉากจบอยู่
Will Agatha Harkness finally meet her end?
เนี่ย
Agatha All Along. First 5 episodes now.
แล้วหน้าตาซีเรียสด้วยนะมึง ตายไหม ตุยไหมคะ เธอว่าเขาจะตุยหรือเปล่า เขาบอกว่าแม่เป็นแฟนคลับเลยคิดว่าจะเป็นไปได้ อ๋อ คิดว่าเพลง Ballad of the Vicious Road ของเรานะวุ้นน่าจะมีตอนรถชนนี่แหละ พอบิลลี่บอกแม่เป็นติ่งเหรอคะ เออ เป็นเพลงอาจจะทำให้มันลิงก์กัน เออ พวกเธอเก่งแกดแพดอ่ะ ดีมาก อยากถาม Secret Invasion ทำทำไมมันทำไปแล้วเธอ ฟอกเงินเขาฟอกเงินกัน ห้องทดลองน่าจะเป็นด่านเหรอคะ นั่นน่ะสิ อ่ะโอเคบอกลาเป็นทางการก่อนนะคะ เธอฉันง่วงฉันยืนไงยืนแล้วมันเมื่อย ต้องบอกลาเป็นทางการก่อนนะคะคลิปนี้นะคะพี่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาดูกันถึงท้ายคลิปแล้วเวลามีอากาตาอ้ออะลองเธอก็มาหาฉันคิดถึงอะไรเห็นอะไรกระเทยกระเทยก็นึกถึงหัวไก่คนนี้ มาเจอกันใหม่เธอ ดิสนีย์ดูไว้นะเวลามีอากาธามีแม่ดาเมมฟิโตจิ้นกันคนก็ยังกลับมาเพราะฉะนั้นเอาแม่มาเถอะตอนจบกูบิวดิสนีย์เอาแม่มาตอนจบอย่าให้ตลาดวายอย่าให้แม่มากู้ชาตินะคะคือให้แม่ทำงานง่ายๆหน่อยนะขอเถอะนะดิสนีย์แล้วปิดอันนี้ให้ดี แต่จริงๆถ้าไม่มาก็ไม่โกรธนะถ้ามันจบดีอะแต่ถ้ามามันจะดีมากมันจะแบบ hype มากแล้วก็รู้สึกว่าปูไปดูมหน่อยแล้วเรื่องราวจากซีรีส์มันจะแบบไปเชื่อมกับหนังอันนี้เหมือนแบบซีรีส์มาเวลกูดูทิ้งดูขว้างมาก Echo เนี่ย <laughs> ก็ดูทิ้งดูขว้าง Secret Invasion ก็ทิ้งขว้างอันที่ยังพอ hype อะไรนะ Moon Knight คนอยากดูภาคต่อไม่ทำ ฉันจะทำ Iron Heart โอเค มาเรามาดูลองดูกันอีกทีนะคะ รักทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยพี่ก็จะปิดนะแล้วก็จะเป็นเฉพาะ ให้ซูเปอร์แฟนขอบคุณประชัดนะคะขอบคุณคุณโอลิเวียด้วยมีใครอีกไหมถ้าพี่ตกหล่นใครไปขออภัยด้วยนะคะขอบคุณหัวเขียวทุกคนนะคะที่มาขอบคุณเขียวไม่เขียวที่มาทุกคนด้วยนะเยบอยู่บุยบุย พวกเธอบูลลี่จี้ฉันพวกเธอบอกฉันขาตึงชรา ชราจริงวะจะว่าไปแล้วเนี่ย นั่งนานก็เมื่อยตูดยืนก็เมื่อยขากูทำอะไรไม่ถูกเลย อ่ะไปละค่ะกดคำว่าแจ๊ะกันนะ แจ๊ะแจ๊ะเอาไม่ใช่นะมันสปอยกู ทัวละ ย่อนทุกอย่าง ยกเว้นหู แก เมื่อยว่ะนี่ไหนวะโบโบโบเจาะแจ๊ะ อ๋อ Ironheart มีเมมฟิโต้เธอ ขออนุญาตนั่งนะคะนั่งบนลังแมว เพราะว่าเก้าอี้มันสูงไม่พอเธอโต๊ะมันสูง